ครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาให้ดู การตัดโซ่โดยใช้เครื่องมือครับอันนี้ก็แกะเลยนะครับ การใช้เครื่องมือมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วละครับถูกต้องเลยแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับการใช้นะครับคือถ้าใช้ เครื่องมือแล้วเราไม่เข้าใจในลักษณะของเครื่องมือเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ความเสียหายในที่นี้ก็คือเสียหายกับ เครื่องมือนั่นเอง นะครับ หลักการเมื่อกี้เราได้ถอดแบบเมนูแล้วใช่ไหม หลักการก็เดียวกันนะครับอันนี้ก็เปรียบเหมือนสเตอร์หน้าแหละ มีรูไว้ เห็นไหมมีรู ครับจากนั้นเราก็เอา โซ่เนี่ยไปวาง ที่ร่องนะครับ ไอ้ขั้นตอนตรงนี้สำคัญนะครับตอนที่เรากดลงไปเนี่ยครับ ไอ้ตัวเหล็กที่มันยื่นลงมาเนี่ยเปรียบเหมือนเหล็กตอกเราเมื่อกี้เหล็กส่งนะครับ มันจะต้องตรง นะครับมันจะต้องตรงกับหมุด นะครับ พอตรงแล้วมันไม่จบแค่นั้นนะครับตอนที่เราหมุนไปเนี่ยมันอาจจะดิ้นหนี นะครับเราต้องประคองไว้ด้วย ต้องสังเกตไว้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็บิดไปเนี่ย บิดไปขณะเดียวกันเราก็ต้องดูด้วยนะมันหนีไหมถ้าหนีเราก็ต้องขยับช่วยมัน ถ้ามันไม่หนีเราก็กดไป นะครับ พอกดไปปั๊บเช่นกันครับยังไม่ต้องออกลึกครับเดี๋ยวมันจะเบียดแค่นั้นพอแล้วก็ไปหมุดต่อไป เหมือนกันครับหลักการ เล็งให้ดี นะครับวางโซ่ให้ดีมันข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถ ทำงานได้ดูมีมาตรฐานขึ้นว่างั้นเถอะนะครับแต่ช่างหลายคนเขาก็ใช้หินเจียนะครับ อย่างสมัยก่อนผมอยู่ร้านผมก็ใช้หินเจียเอา เจียให้มันแผ่นนี้หลุดอ่ะ นะครับ จากนั้นก็ใช้เหล็กส่งตอกเอา นะครับ ทีนี้ความเสียหายของถ้าเราใช้เครื่องมือไม่เป็นเนี่ยครับไอ้เหล็กเนี่ยจะหักเห็นไหมเขาเลยต้องมีสำรองมาให้ นะครับ นี่เราเอาออกแล้วเราก็ออก ทีนี้มันก็จะเจอปัญหาเหมือนกันบางทีก็ออกบางทีก็ไม่ออกเห็นไหมเหมือนที่เราทำด้วยเมนวลอ่ะอันนี้มันออกก็จบแต่ถ้าไม่ออกเราสามารถ ขันตัวเนี้ยให้ทะลุด้านนี้ออกมาได้เลย อันนี้มันออกแล้วก็ ดึงออก อ่ะสมมติว่าผมจริงๆผมฝืนดึงออกแหละแต่ผมจะทำให้ดูว่าถ้ามันดึงไม่ออก นะครับ เราจะทำยังไง นะครับเราก็ใส่เข้าไป แล้วเห็นไหมมันใส่ไม่เข้าแล้ว นะครับเราก็คลายตัวนี้ได้ คลายตัวนี้หนีมันได้ หนีมาได้ แล้วเราก็ดันออกไปเลย นะครับ แหย่เข้าไปให้ตรงรูเหมือนเดิม ผมก็จะดันนะครับเดี๋ยวก็สังเกตมันจะหลุดไปทางนี้ นะครับ นี่คือข้อดีของการใช้เครื่องมือครับ เครื่องมือตัวหนึ่งก็ไม่น่าแพงนะผมว่าไม่กี่บาท นะครับ ก็ใครอยากใช้เครื่องมือก็ใช้เครื่องมือใครที่ยังเป็นช่างแบบ ซ่อมรถที่บ้านเฉยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็น นะครับก็ใช้วิธีแรกที่ผมสอนไป ก็คือใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ในร้านอ่ะในบ้านนะครับก็คือ ค้อน แล้วก็เหล็กส่งนะครับเหล็กส่งก็หาได้ตามทั่วไปนะครับ ก็จบออกมา เราก็จะได้ข้อต่อโซ่ที่ตัดแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็ลองฝึกซ้อมกันดูนะครับหวังว่าคงไม่หักนะ ครับผมโอเคครับ